สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสวัสดีกันสุขสุขคนพี่น้อง นั่นกองย้ายบนบ่มีแสงมันนี่บูบาบบูบาบอีกคือเก่าเลยพี่น้อง มันสิเป็นน้ำมุมกล้องเป็นน้ำแสงเป็นน้ำมุมกล้องมันเด้อันพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดบ่เล่นกล้องผู้ใดบ่เล่นอันนี้จะบ่รู้ว่า เอ่อการที่เฮาเฮ็ดวิดีโอนี่แต่ละมุมแต่ละอย่างนี่บางเทื่อคิ้วนี่จะบ่คือกันบางเทื่อตาหนึ่งน้อยตาหนึ่งใหญ่ บัดนี้พอเวลาเฮาถ่ายไปแล้วนี่มันจะเป็น อ่ามันจะกลับข้างกันเด้บัดนี้ ขวาจะเป็นซ้ายซ้ายจะเป็นขวาเด้พี่น้องสังเกตบ้างให้ดีเด้อถ้าผู้ใดเล่นวิดีโอผู้ใดถ่ายรูปเนี่ยจะจะฮู้ดีนะคะ ฟังกันมาบ้านเสียงลูกเสียงหลานแต่ครบๆไม่หยังกันนะไม่หยังกันน้องฟัง ให้น้องอย่าตีกันลูกอย่าตีกัน แล้วน้องจะเอาอะไรแบ่งน้องด้วยดี เป่ามานี่เป่ามาขนมนี่กับยายนี่มามานี่มานี่เร็วๆนี่มาทักทาย เอฟ ซี กับยายนี่เร็วยายกำลังทำวิดีโอเร็วเข้า มามา มาเร็ว
วุ่นวายกันเนาะ
มานี่มานี่มามามาสวัสดีครับก่อนดีครับ เอฟ ซี ก่อนหนูจะไปโรงเรียนแล้วครับมาใส่หัวพี่น้อง อารมณ์บดีใส่หัวญาติยังกับพี่สาวบุนี่บนตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้า ท่านล้างหน้าพี่น้อง เขาพากันอ่าแกง แกงปลาใส่บวบให้ตา พอยายบุกกับบ่ได้อยู่บ้านแล้วอ่ะไปเฮ็ด ไปเฮ็ดหอกฐินเฮ็ดไออันนั้นกฐินซอยกันพี่น้องมื้อนี้วันที่ห้า มื้ออื่นจะเป็นมื้อมื้อโฮม มื้อโฮมกฐินแล้วแล้วก็เตรียมลำโพงหน่อยเตรียมหยังมาชาร์จแบตชาร์จหยังสิเอาไปเป่าเป่าปีอ่า อันถวายกฐินนะพี่น้อง ปีที่แล้วยายบุญ ยายบุญนั่นผ้าเฮ็ด ยายบุญผ้าเฮ็ดต้นกฐินแล้วก็เฮ็ดลงท่าน ปีนี้คาดว่าคือสิบ่ทันดอกเมื่อยแห้ง มื้อเช้าก็เลยให้เงินเราไป <coughs> โฮมนำเพิ่นพันหนึ่ง เพิ่นให้ เพิ่นให้ตั้งกองกฐิน เฮือนละกองกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็เท่ากับพันหนึ่งนั่นล่ะ มื้อเช้าก็เลยให้เงินเราว่าเออมื้อนี้เจ้าไปซอยเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นเจ้าโฮมนำเพิ่นนำเด้อว่าซั่น ก็เลยให้ไปโฮมพันหนึ่งพี่น้อง อันนี้ อยู่จังไหนบาดนี้อ่าสิเฮ็ดหยังต่อไปบาดนี้ว่าติ เดี๋ยวเดี๋ยวโบก็สิอาบน้ำอาบหยังกินข้าวกินน้ำแล้วก็ เดี๋ยวก็จะเคลียร์ของพี่น้อง เจ้าผ้าเอาหยังลงมา เอาผ้าพวกผ้าพันคอพวกหมวกที่เป็นเศษอยู่อ่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะติดต่อกับน้อง คนที่เพิ่นให้เบอร์ให้ไลน์ไว้ เพิ่นจะอ่าน เพิ่นจะ อุดหนุนแล้วก็จะเอาไปฝากญาติแล้วก็เพื่อน ทั้งเมืองนอก ฝากเพิ่นซื้อน้ำฝากเพิ่นฝากเพิ่นอ่าซื้อไปให้น้ำจังซี่นะ บาดนี้ เอ๊ะผมก็สิเอามาเคลียร์เบิ่งแล้วก็สำหรับออเดอร์ใหม่เข้า เอฟ ซี ที่อยากได้เนาะอ่าผู้เพิ่นสิมาใหม่ผู้เพิ่นสิจองใหม่นี่เดี๋ยวเฮาจงค่อยว่ากันพี่น้อง เดี๋ยวยายบลสิเฮ็ดให้ไปเป็น ไปเป็นเซตเป็นเซตไปเนาะ หมู่บ้านนี่มาฮอด คำบันไดอ่าบางคนก็ถามมา ก็เราก็บ่คำดอกพี่น้องก็คือยายบุญน่ะมาฮอดโคราชน่ะตั้งแต่ตีสามแล้วนะคะปกติมันก็จะถึงตีสามอยู่แล้วแต่ ตีสามมาฮอดตีสามนี่ปกติถ้าบ่มีโควิดนะ เอามาฮอดตีสามนี่เฮาก็สิเอาไปเข้าห้องน้ำ ไปซื้อตั๋วเขามาขายตั๋วอ่าไม่ตีสี่แม่นบ่อ่าเขาก็จะมาลังขายตั๋วปะไทยโคราชปะไทย ยายบนก็จะเข้าห้องน้ำทำโทรศัพท์ตัวเรียบร้อยแล้ว ก็สิมาซื้อตั๋วไปกินกาแฟกาแฟอยู่เซเว่นแล้วก็สิอ่า มาขึ้นรถมาปะไทยเลย อันนั้นคือเหตุการณ์ปกตินะคะ เหตุการณ์ปกติบ่มีโควิดรถมันจะแล่นแบบนี้ พอเฮานั่งรถตีสี่มาฮอดปะท้ายมันก็สิหกโมงเช้าพอดีพี่น้อง เฮาก็ซื้อของซื้อหยังแล้วก็ต่อรถเข้าบ้านเลยหรือว่าเอารถลูกหลานไปรับหรือว่า เฮาบ่สะดวกเฮาก็เอารถ อ่า ตุกๆนะสามล้อ หรือว่าเป็นวินมอไซค์เข้ามาก็ได้ ก็บ่ถึงยี่สิบนาทีก็ฮอดบ้านยายบนจากปะท้ายมาเนาะ หลายคนก็ถามว่าอยู่บ้านใดอยู่อยู่อยู่มาลงปะท้ายนี่บ่ได้อยู่ปะท้ายได้ค่ะเด้อ อยู่บ้านเมืองจากเลยปะท้ายเลยอ่าโครงการดอนมันเข้ามามันจะเป็นแยกไปทางเมืองย่างยายบุญอยู่ตำบล โนนอุดมอยู่อำเภอเมืองย่างแต่ว่ายายบุญมาทางปะท้ายเพราะว่ามันสะดวกนะคะมันสะดวกในการในการไปการมามันบ่เงียบมันแบบว่า อ่าสะดวก ทางนี้ว่าเถอะ อันนี้มีมีมีเมน <coughs> มีเมนหนึ่งเพิ่นเมนเข้ามาเพิ่นว่า อ่ายายบนหูอยู่ยายคนนี้ ก็บ่รู้คือกันว่าเล่าหักยายบนแบบใด อันนี้บ่ได้เอามาเป็นประเด็นเด้อพี่น้องบ่ได้เอามาเป็นประเด็นแต่อยากอยากเว้าอยากเว้าในความรู้สึกที่ยายบนได้รับได้รับอ่าคอมเมนต์ ได้รับการคอมเมนต์ อ่าเพิ่นบอกว่าอันแทนที่จะนั่งเครื่อง แทนที่จะนั่งเครื่องบินมาลงขอนแก่นแล้วก็เหมาแท็กซี่ไปบ้าน เสียเวลารอเครื่อง เสียเวลารอเครื่องบินดีกว่ามานั่งรอรถ มาถึงสสนามบินขอนแก่นมีแท็กซี่แล่นไปทุกจังหวัด ข่อยน่ะอยู่ชัยภูมิข่อยลงเครื่องแล้ว ข่อยต่อแท็กซี่เข้าบ้านบ่ต้องมานั่งรอหลายชั่วโมงมีฝรั่งเปตั้งสองคนเพิ่นว่ามีฝรั่งเปตั้งสองคน อันยังมานั่งรอให้เจ้าของเสียเวลาอีกเนาะยาย อันนี้คือเราเม่นมาเนาะ เป็นหยังเป็นหยังเราคือเว้ากระแทกยายบนแบบนั้นคือ ยายบนมาบอกให้ฟังแล้วว่าการที่ยายบนสิมามาเครื่องเนี่ย มาเครื่องเนี่ยใส่เงินบ่แม่นหน่อยนะพี่น้องใส่เงินบ่หน่อยนะ ไสสี ไสสีเหมาแท็กซี่จาก ป่าตองไปสนามบินภูเก็ตอีกพันหนึ่งพี่น้องอะ พันหนึ่งแล้วนะ ค่าเครื่องอีกล่ะ ค่าเครื่องจาก จากกรุงเทพมาสนามบินดอนเมืองนี่ก็คือเช็คอินต่อหนึ่งแล้วแต่เขาก็เขาก็ตีรวมมาถึงขอนแก่นแล้วบ่แม่นยายบลบ่เคยลงยายบลไปลงแล้วตั้งแต่ปีที่พ่อใหญ่บิวอยู่น้ำพ่อใหญ่บิวยายบลไปลงขอนแก่น ปรากฏว่า ค่าเหมาแท็กซี่นะพันแปดถึงสองพันมาบ้านยายบลเนี่ยมามาเมืองจากเนี่ย แล้วยายบลก็เลยโทรเอารถหลานไปหับรถหลานไปหับเขาก็เอาพันหาอืมเพราะว่าตัวเองบ่มีรถใหญ่ ค่าแท็กซี่นะ พันแปดถึงสองพันจากสนามบินขอนแก่นมาบ้านยายบลเนี่ย แล้วต้องไปนั่งเช็คอินอยู่ ต้องไปนั่งรอเช็คอินอยู่อยู่ขอนแก่นโอ้ยอยู่อ่าดอนเมืองอีก ถ้าไฟบินมันบ่เต็มมันก็เลื่อนไฟบินอีกยายบลก็คุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็ว่ามันลำบากได้ได้ถ่ายเครื่องบิน ได้ถ่ายเที่ยวบินอีกก็นั่งรอกันคือกันบ่แม่นว่าเจ้านั่งปึบมาปับอันนั้นมันสมัยก่อนแม่น รอเช็คอินกับชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงยางโดนยายบุญเคยมาแตะกอนกับแบบนั้นแต่ณตอนนี้ข่อยเชิญเลยเจ้าไปนั่งเบิ่งเออเจ้าสิเอาเอาความสะดวกสบายตามใจเจ้า
ยายครับ ไป
ไปไปเรียนหนังสือเก่งๆ
ไปโรงเรียนแล้วครับ
สิเอาความสะดวกสบายตามใจตัวเองบ่ได้บ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าโควิดแล้วคนมันบ่คนมันบ่ไปบ่มา คันบ่จำเป็นเขาก็บ่ไปบัดนี้คนมันน้อย เขาก็เลยต้องเลื่อนเที่ยวบินเลื่อนเที่ยวรถพี่น้องต้องเข้าใจตรงนี้เนาะ เฮาสิไปเอาตามใจตัวเองคือเฮามีรถเป็นส่วนตัวหรือว่าเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านก็บ่ได้ดอก แม่นบ่แม่นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านคันเจ้าไปส่วนรวมเจ้าก็ต้องรอคือเก่าอืมนอกจากเจ้าสิมีเครื่องบินส่วนตัวรถส่วนตัวเจ้าอยากไปไสเจ้าก็ไป เราเม่นมาเหมือนกับว่าเราเสียดสี ยายบน บ่ได้นั่นนะ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่เราเม่นเข้ามานี่ ตั้ง ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยอันล่าสุดนี่ก็คือตอนที่ว่ายายบุญ อ่าไปใส่ชุดว่ายน้ำ แล้วก็ติมา แล้วว่าบ่สมควรจะใส่ถ้าใส่ก็ต้องเอาผ้า เอาผ้ามาคลุมส่วนล่างแน่ขนาดข่อยมีผัวฝรั่งข่อยเฒ่าปานนี้ข่อยก็บ่เคยใส่จักเทียเฮาบ่แม่นเด็กน้อย มันบ่น่าเบิ่งคือเด็กน้อยมันน่าเกลียดมันบ่สมควรแล้วก็ว่าไป อันนี้คือเราเม่นมาแต่ว่าเราน่ะเขามาเบิ่งยายบนตลอดนะคะแต่ว่ายายบนบ่ขอเอ่ยชื่อเด้อ อ่าบ่ขอเอ่ยชื่อนะคะยายคนนี้บ่ขอเอ่ยชื่อ คันเราบ่มัก ก็จักว่าเป็นหยังเราจังสิเข้ามาเม่นเฮ็ดหยังก็บ่รู้ว่าความหวังดีของเราน่ะ อ่าเต็มร้อยหรือบ่หรือแฝงด้วยอีหยังก็บ่รู้ แต่ยายบนรู้ในจิตใจแหละแต่เราคิดว่า ยายบนสิบ่รู้ในความหมายที่เราเราเม่นมากก็บ่รู้คือกันหลายคอมเมนต์มากยายบนเข้าไปเบิ่งที่ช่องเราแล้ว เข้าไปเบิ่ง อ่าโปรไฟล์เราแล้วแต่ละเมนเขาสิมีประวัตินะคะพี่น้อง อย่าคิดว่าเจ้าเม่นคลิปนี้เจ้าเม่นดีคลิปหลังเจ้าเม่นบ่ดีแล้วคลิปหลังเจ้าเม่นกลับคำนี่เจ้าอย่าคิดว่าข่อยบ่รู้ข่อยรู้เบิดเพราะว่าเขาไปเบิ่งในโปรไฟล์แต่ละคนมันจะมีโปรไฟล์มี Gmail Gmail ลงชื่อเข้าใช้หมด เขาสามารถเข้าไปเบิ่งได้เลยว่า อ่าคนนี้ มาจังใดจังใดเฮาเฮาสามารถเข้าเบิ่งได้ แล้วเม่นมาแต่ละเทื่อนี่จะบ่ จะไม่ไม่แบบแบบว่าจังใดล่ะ อ่าจัง จังแล้วก็ว่ายายบุญน่ะ อ่าได้เงินจากฝรั่งมา ก็ฮู้จักเก็บจักกำแน่อย่าเอามาเปคนไทยหลาย สงสารฝรั่งเขาแน่แล้วว่านี่คือเราเราว่าให้ยายบนที่เราเห็นยายบนไปไปเที่ยวไปหยังกินส้มตำกินหยังกับหมู่หมู่ก็บ่ซะว่าหลวงหลายแล้วก็กินก็บ่ได้กินเลิศเลอเฟอร์เฟกอีหยังกินส้มตำกันมันบ่ได้เบิดเท่าใดดอกพี่น้องแค่ร้อยเดียวก็กินจนพุงกลางแล้วนะคะไปนั่งร้านอาหารร้อยวันพันปียายบุญก็จังสิไปเทื่อนึงจังสิเอา ก็บ่ได้ไปกันทุกมื้อไปกับน้องบัวก็เลี้ยงเฉพาะกับน้องบัวนั่นนะคะก็บ่ได้เบิดหลายเจ้าของก็กินนำ ไปกับนาดานาดาเขาก็ออก เขาก็ซอยเลี้ยงมือมื้อนี้เฮาไปเธอเป็นผู้เลี้ยงมื้อนี้เฮาไปฉันเป็นผู้เลี้ยง บ่ได้เอาเงินจากฝรั่งมาเปตรงนั้นนะคะแล้วเงินฝรั่งที่ให้มา เขาเปมาสองคน ยายบุญก็บ่ได้เออซื้อความสบายสำหรับตัวเองก็แค่นั่งรถมาบ้านมันสิอีหยังนักหนาแม่นบ่ยายบุญบ่ได้คิดตรงนั้นคือเฮาได้เงินมาเฮาประหยัดตรงนั้นดีกว่ามันก็บ่ได้หนังหนักหนา นั่งเครื่องก็บ่ใช่ว่าจะบ่หมดหลายเบิดหลายแล้วก็เสียเวลาคือเก่าอืมเสียเวลาคือเก่ายายบุญนั่งมาแล้วขนาดสถานการณ์มันปกติบ่ได้โควิดนะณตอนนี้ข้อยอยากให้เจ้ามาเบิ่งประเทศไทยอยากอยากให้เจ้ามา มาขี่มาไปหันไปนี่มาเดินทางในไทยเบิ่งว่ามันเป็นจังใดสะดวกบ่หรือบ่บ่สะดวกหรือว่าเป็นจังใดใช้เวลาส่ำใด เออเจ้าเม่นเขามาเหมือนกับว่า เออเจ้าข่อยนี่โง่แฮงหยังหยังประมาณนี้นะมีฝรั่งเปตั้งสองคนสามคนเป็นหยังจังข่อยบ่ อ่าบ่นั่งเครื่องมาเจ้าสิสินั่งหยังเจ้าก็สิยากหยังกับข่อยข่อยชี้แจงไปแล้ว ข่อยชี้แจงไปแล้วว่ามันเป็นจังซั่นจังซี่ เอาเงินที่เฮาจ่ายไปหลายๆอ่ะมันก็เสียเวลาพอๆกัน เสียเวลาพอกันพี่น้องซุมื้อนี่มันบ่ได้แบบลงปึ๊บต่อปรับลงปึ๊บต่อปรับ แท็กซี่มีแต่เขาขูดรีดเจ้า อืมเขาบ่เอาแค่ห้าร้อยพันหนึ่ง มาบ้านข่อยนี่ข่อยเคยจ้างแล้ว แปดพันแปดร้อยถึงเอ้ยพันแปดถึงสองพัน มาบ้านข่อยเนี่ย ข่อยเอาเงินสองพันมาไว้แต่เฮ็ดบุญบ่ดีบ่เออ ข่อยจังไดข่อยก็มาฮอดคือเก่าแม่นข่อยนั่งท่ารถข่อยก็บ่ได้แบกอิหยังไว้บนบ่ามันหนักมันหนาอิหยังข่อยก็นั่งเล่นโทรศัพท์ข่อยไปข่อยก็รีแลกซ์ผ่อนคลายข่อยไปข่อยอยากกินหยังข่อยก็ซื้อมานั่งกิน ข่อยก็นั่งเบิ่งคอมเมนต์ข่อยก็นั่งเบิ่งอันนั้นอันนี้ของข่อยไปรีแลกซ์ข่อยไปข่อยก็บ่ได้หนักหนาอิหยังก็แค่เสียเวลาแค่นั้นเอง จังไดข่อยก็มาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วอาจังไดก็ขอบคุณในความหวังดีของเจ้าเด้อที่เจ้า เตือนที่เจ้าติข่อยว่าเป็นหยังคือบ่จังซั่นจังซี่ อันนั้นคือความสะดวกของเจ้าแต่ความสะดวกและความพอใจของข่อยคือจังซี่นะ อันนี้ก็คือขอบคุณ แล้วต่อไปข่อยก็คงจะบอกเจ้าไว้แล้วล่ะเพราะว่าเจ้าขอมาคลิปใดเม่นใดเจ้าก็เข้ามาแบบนี้ข่อยตีความหมายของเจ้าไปในในทางลบแล้วล่ะนะ แม่นเจ้าสิมาในทางบวกก็สร้างข่อยตีความหมายเจ้าไปทางลบแล้วข่อยจะบอกเจ้าไว้ในเมื่อเจ้าบอกข่อยบ่ได้หรือเจ้าบ่บอกข่อยแต่เจ้าเข้ามาเจ้าบ่ได้มักข่อยแต่เจ้ากะ เข้ามาแบบจังซี่ข่อยหลายข่อยก็บ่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  บ่อยากเห็นอืมเอาเป็นว่าข่อยจะบอกเจ้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของยายบลยายบลต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะที่เอาคอมเมนต์ของ เอฟ ซี มาเว้า มีคนบอก ยายบลหลายคนแล้วล่ะว่าอย่าเอาคอมเมนต์ของ เอฟ ซี มาเป็นประเด็นถ้าบ่ชอบก็คือบอกไปถ้าบ่ชอบก็คือลบไป อันนี้ยายบลอยากระบายซื่อๆพี่น้องยายบลบ่ได้ตีรวมเด้อค่ะเด้อบ่ได้ตีรวมนะคะ คนที่ดียายบลยกไว้เหนือหัวคนที่เป็น เอฟ ซี ที่จริงใจยายบลก็ตอบ กลับออกไปด้วยความจริงใจคือกันแทบจะ นับถือยิ่งก็พี่ก็น้องก็ว่าได้แต่คนที่เข้ามาแล้วเหมือนกับกระแทกแดกดันยายบลบ่เอาไว้ดอกพี่น้องยายบลเสียใจแฮง นะอันนี้บ่ได้บ่ได้มาแบบว่า เอามาเป็นประเด็นนี่หยังดอก อยากระบายซื่อๆมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องขอบบุญขอบคุณสำหรับคนที่ อ่าห่วงใย ให้ศีลให้พร ให้ยายบลเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพยายบลมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวว่างๆเฮาก็จะทำ ทำงานทำการมีหยังเฮาเฮาก็จะเฮ็ดไปของเฮาล่ะ เนาะชีวิตของเฮาเฮาก็ต้องดำรงของชีวิตของเฮาไปบ่มีผู้ใดสิมาซอย เฮ็ดให้เฮาบ่มีผู้ใดสิมา ยื่นมือเข้ามา แบ่งเบาอีหยังให้เฮาได้ดอกเฮาก็ต้องเฮ็ดเองอะล่ะพี่น้อง ทุกคนให้กำลังใจน่ะถือว่า ดีแล้ว ให้กำลังใจยายบลในชี้ชี้แนะในทางที่ถูกต้องยายบลพิจารณาอยู่ว่า ชี้แนะแบบใด นะถ้าถูกต้องก็คือถูกต้องถ้าบ่ถูกต้องยายบลก็บ่เอาไว้ ตามนั่นแหละพี่น้องยายบลกินกาแฟแล้วก็เดี๋ยวจะอาบน้ำอาบท่า อันนั้นอันนี้จะควงไปเฮ็ดงานเฮ็ดการไปพี่น้องงานมีเยอะแยะเลยหน้าก็ต้องสิออกไปเบิ่งเพราะว่าพอแล้วบ่ได้ไปแล้วไปซอยเพิ่นเฮ็ดกองกฐิน อืมลูกหลานมาเต็มบ้านพี่น้อง เอาซ้ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะ